ค่ะสวัสดีช่องภูมิใจนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีช่องติ๋มกุสุมา
สวัสดี เอฟซีค่ะ เป็นอย่างคือพากันยากกล้องสวยบ่สวยแต่สวยบ่จริงแต่เดี๋ยวนี้
มันบ่ทัน
จ๊ะเอ๋
มันบ่ทันได้ล้างหน้า
ไปกินข้าวอะค่ะ
เออ
มันบ่ทันได้ล้างหน้านะโส
ว่าได้ละนะ
ไปหาไปนอนกินข้าว
แวะทานข้าวนะคะ
มาลองกันพะนะ เบิ่งปิ้งไก่โอ้ยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆคือสิเป็นตาแซ่บเนาะ อืม มีตำบักหุ่งนำบ่จ้านี่ มีฮอดลาบก้อยพุ่นตัวนี่แม่
มีทุกอย่างเลย
เออ
ที่การที่กินได้เอา
โอ้โห
ว่าเอาปิ้งร้อนๆใหม่ๆหน่อย
เอากระดูกด้วย
เอาแม่แม่เลือกมาเอามาอุ่น
อืมก็ชอบคอไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เอาคอแล้ว
อู้นี่ไงปิ้งใหม่ๆเลยโอ้ย
ไม่เอาคอแล้ว
<laughs>
ฮ้อนเอีย
ดีนะครับ ดีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ไม่ใช่พ่อ
ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อยังบ้านยัง
ปตทไหนเนี่ย
โอ้ยไปมาก
ปตทลำไปมาดบ่
ไกลมาก
มีปลาดุกเลี้ยงอุ้ยหุย
ที่ไหนครับพี่น้อง เดินทางไป
แม่จะเป็นตัวแบบนี้เลยไหม
ฮะ
ขันกินบ่เหมือนเท่ากับห่อก็ได้
อ่า
ห่อไปกินในดอกทั้งรถตัวจักบาทจ้ะ
ร้อยหกสิบครับ
เออร้อยหกสิบนึง
เออเอาไก่ตัวนึง
เอาไก่ตัวหนึ่งใหม่ๆร้อนๆไปขึ้นไปนั่ง
เอาข้อใหม่นี่
เอาข้อ
นั่นอดไม่ได้ละสิ
เอาร้อนๆอืม
อดไม่ได้เห็นมันร้อนไง อยากกิน
ร้อนๆกินกับข้าวเหนียวมาเนี่ยโอ้ยสุดยอด
แล้วก็ตำบักหุ่ง
ครับผม
ไปขึ้นไปนั่งเลยแม่
ร้านสามแม่สอง
แต่แซ่บ
ป้า อุ้ย
จ้ะ
เองเป็นอะไรไหมอ่ะ
อะไรนะ
เอง
อ๋อเพลงติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวค่อยขึ้นไปก็ได้ <laughs> เพลงมนต์แคน ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
ตัวที่ไกลๆนั้นแพ้วๆมันบ่เป็นหยัง
อุ้ย เขาตรวจสอบลิขสิทธิ์กับหูดีดีเด้อแต่แต่ยางไปลำกับแอลแอลกับติดแดง
ยูทูบเอ้ยอย่าได้ยินเด้อ
อ๋อหมายถึงถ้าอยู่ไกลอ๋ออยู่ร้านนู้นรอเปิดมันเป็นร้านนี้อ๋อคนละร้านไปนะครับ
อ้าวแล้วนี่ไหม
เข้าทางนี้ได้ได้
เข้าสองนาทีเลย
แม่มา อุ้ยแม่
ก็นั่งสิเขาไปนั่ง
มีมีสวนอันนั้นพร้อม
ฮะ
มีสวนดอกไม้ แต่หมูฮวงปิ้งไก่กับเอาต้มบ่ ต้มเนื้อห่อนๆสดเนาะ
มีอยู่บ่
เอาเอาต้มเนื้อห่อนๆนั่นนะจ้ะ จ้ากินนี่จ้ะเดี๋ยวย่างเข้าไป บ่เอาสมเด้อ
อ๋อไม่สวน
อุ้ยต้นมันตะกบ โดดด้วยโดดลงตะกบด้วยแม่แม่แม่ แม่เอานี่นี่มันตะกบนี่ ให้แดงๆนี่โดดเอาให้แน่อยากกิน
หมากอะไรนะ
ไหน โอ้มันกระโดดไปทางเหรอ
นี่นี่ ตะกบ <laughs> อีกนิดนึง ได้อีหลี
ได้
เอามาขอกิน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อีมึงอืมอืม
เอาเนี่ยใด
นั่น
นี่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 
โอ้กระสูงโพน
เอาโซ่ฝีมือตัว
จองลง
อ่ะจองลงจองจองลงเลยสิโดด
โอ้แล้วสิเจ็บคิงหรอกสู
ค่ะก็ล่ำอยู่
ปักตะโก
เออนั่นแหละบ่ต้องโดดเฮ้ยหวานดีนะไป
มันไม่ใช่ยาม
มันใหญ่ทั่วดอก
อย่ากินอย่ากินหมากตะกบมันไม่ใช่ยาม
บ่แม่นยามมันแหม
มันไม่ยาม
มันไม่ใช่ยามมัน
มันคือยามนั่งซุ่มคุณบอก
บ่ละนั่งในนี่ล่ะ
ฮะ
เพิ่นเสิร์ฟยาก
เฮ้อนั่งได้อยู่บ่ซุ่มนี่ <laughs> คันนั่งได้ก็นั่ง
ร้านเล่าที่ไหน
แม่นร้านเลาล่ะบ่แม่นนั่งได้อยู่ติ
ดอกดาวเรื่องแสดงว่าเป็น
อืมสวนแหมเห็นจั่งซี้แล้วสบายหูสบายตาเนาะ
ใช่
โล่งเบิ่งสวนดาวเรือง <laughs> เบิ่งสวนดาวเรืองเพิ่น
สื่นเลยสื่นนอนเลย
โอ้ยปลูกฮอดกัน
สื่นนอนแล้ว
บักอื้อตัวนี้
อันนี้บักอึเหรอ
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
เออว่ะเพิ่นคือปลูกคืองามแต่ว่า
ยายแกดูแลสวน
ปลูกงามแท้วะ
นั่นแม่แล้วแม่เก็บหยังค่ะ
บักถั่วโอ๊ยบักถั่วฝักยาวพร้อม
ว้ายบักทั่ว
ถั่วฝักยาวนะคะ
มันก็เบาแต่บักทั่ว
โอ้มีฮอดบักเชเลนพู้นตั่วนี่โอ้ปลูกเองเลยตั่วนี่แหม
เออปลูกเองเลยตัวค่ะแม่อันนี้ก็ปลูกขายอันบ่แม่นี่อ่า
ร้านเขามาตัด
โอ้ดอกดาวเรือง
อันถ้าสมมติว่าขายนี่ขายดอกจักบาท
ตัวละบาท
อืม
ว้ายพี่น้องปลูกเอง
ละบาท
เออบัก
เป็นตาหวาน
ค่ะ
ถั่วฝักยาวปลูกเอง
แท้
สดมาก
แม่นผสมอั่นเอ็มร้อยกับผงชูรสรดบ่เนี่ย
<laughs> บ่บ่ใส่ปุ๋ยสูตรที่ห้า
บ่ อ๋ออยู่บ้านน่ะพ่อเลาปลูกอั่นเลาเอาอั่นเอ็มร้อยกับผงชูรสแหม
มันสิมีสูตรเด้แม่
ติ
สมน้ำรดมันจะหวาน
บ่รู้
มันสิหวานมันสิ
มันจะกรอบดี
อ๋อ
กรอบดี
อ๋ออ๋อเดี๋ยวอีกจำไว้คันบ่รู้
จ้ะ
แม่จำไว้เด้อเอ็มร้อยกับ
ไอ้
ผงชูรส
ผงชูรส
เอ็มร้อย
ผงชูรสกับเอ็มร้อยจ้ะใส่จักช้อนนี่ล่ะ
อื
สองรึสามช้อนนี่ล่ะใส่บัวหนึ่งน่ะแหมนั่นแหละ
ม อืม
กรอบหวานดีอีหลีลองมาแล้วแม่
บ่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 รู้ ติ
แม่ลองเบิ่งใน YouTube เด้อ
ผงชูรสจ้าจ้าจ้า
เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งใน YouTube คือกัน
อันนี้ก็ปลูกแบบโบราณโบราณอยู่เนาะอ่ะใส่ใส่แบบอันน้ำหมักบ่ได้เล่นยาแบบ
จ้ะ อืม อันนั้นก็เพิ่นก็บ่ได้เล่นยาคือกันเพิ่นก็
ที่มีพิษ
แม่มะเขือนี่
เอาแต่อั่นผงชูรสกับอั่นเอ็มร้อยปลูก
เก็บขายเขือไปนี่
ขายแล้วเมื่อวานเก็บเมื่อวานนี่
อืม
อ๋ออันงวดแรกเก็บหมู่บ้านนี่
สองเที่ยสามเที่ยแล้ว
อ๋อ
อืม
อันมันมีอีกบ่บุนี่
บ้านมะเขือเรางามเด้
มันมีอีกบ่บุก็บ่ตกบ่บุ
หั้นเด้เห็นหน่วยสองหน่วยเอ้ามีอยู่ตั่วล่ะแม่หั้นเด้หั้นเด้
เออ เนี่ยเอาเอา
เอาไปกินกับตำมะเขือเป็นหยัง
สองสามหน่วย
เอาไปกินหน่อยนะเอานอน
โอ้หลายหน่วยอยู่เด้อนั่งลงเบิ่งพู้นน่ะสองสามนี่ต้นนี่สามสี่หมากพู้น
นี่ตำบักหุ่งนี่หนูสร้างน้ำพอนี่
แม่น
ร้านเดียวกันบ่
ร้านเดียวกัน
โอ้ร้านเดียวกัน
อ่ะอ่ะเก็บเอาเก็บเอาเลย
ปื๊ดหลายอยู่เด้อนี่
มานอนน่ะ
พูดน่ะบักหลายถ้าเข้าไปที่แฮงเห็นหลาย
นี้ไปเรื่อยไปแล้วมัน
จ้า
ผูกคอตายใต้ต้นมะ
ได้ เก็บเอา
โอ้ย
เขือคืน
โอ้ยปลูกของ
ไอ้มาจากจังหวัดไหนคะ
อัน เป็นหมอลำจ้าซุมนี้สิไปลำอยู่สุรินทร์มื้อแลง
หมอลำแม่แม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อเป็นหมอลำโอ้ว่าคือว่าเป็นว่าคือหมอลำแต่ว่า
อืม
แม่เอาจักก่อนบ่
<laughs> บอกคือหมอลำ
เมื่อวานหมอลำก็มา
แม่ฟัง
เออ
พอฉลาดเหรอ
จักก่อนบ่
พอฉลาดหน่อยบ่พูด
สิส่วนอยู่
โอ้ยก็มักคักพวกเราก็
โอ้
โอ้ย
ความรักเราคงมาตอนลม
เออ
คนนะ
หนาว
คณะไหนนี่
มอง
สาว
สาว
สาวน้อยเพชร
น้อยเพชร
น้อยเพชร
บ้านแพง
บ้านแพง
โอ
บ้านแพง
แม่
จ้ะ
้ยมันก็คณะไงตัวน่ะ
มองเห็นข้าวเบาสีม่วงสี
จ้า
แม่
เออ
นางเอกแค่เมื่อวานนี่
อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับ
ป้ามาคืออารมณ์ดีเถอะ
บ่สอดแจ้งแหมมื้อคืนนี้
น้อง
เมื่อคืนลำฮอดตี
นี่
อารมณ์
สองอยู่
มามา
ข้าง
โคราช
ลำอยู่ไสลำอยู่ไส
แม่แม่นบ่สอดแจ้งปานใด
เมื่อคืนลำอยู่โคราชแม่
ก็เลยอารมณ์ค้าง
บางร่องผิวบ่ทันได้ล้างออกอยู่ทันได้อาบน้ำ
อารมณ์ดีมันดีแล้ว
ไปเอาสามหน่วยล่ะพอแล้วแต่ว่าดินงามเนาะดินตะปลูกของงามดินดี
พอแล้ว อืมแม่ปลูกจักคนค่ะนี่โอ้ยก็ปลูกเจ้าแม่ก็พอนั่นแหละบ่
อืมดินดี
มันจะได้มาปลูกไง
อืม
อีพ่อคือบ่มาซอยล่ะมื้อนี้
มันเอา มันเห็นแนวอื่นอยู่เฮ็ดน้ำหมักไก่อยู่
สวนข้าวโพดโอ้เห็นแล้วคิดฮอดพ่อเจ้าของเด้บัดนี้
อันผู้ปิ้งไก่เป็นลูกเคยบ่
แม่น ลูกสาวน้อยๆนี่ย่างใจลูกสาว
อืม
อันโตใหญ่ลูกเขย พ่อก็จะเตี้ย สาวไง
ลูกสาวผู้ปิ้งไก่บ่
แม่น ไอ้คนหนึ่งนั่นเอาบ้านอยู่กรุงเทพอีหลามาเมื่อวานนี่เป็นคือดวงพรน่ะ
เรานั่งกินนี่ได้บ่
ดวงสวยๆน่ะ
เออ
นั่งกินกับซุ้มนี่ได้บ่จ้ะแม่ซุ้มใต้ต้นตะกบนี่
ได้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 แม่แม่ว่าเลยปัดให้
แล้วซุมอีแม่นบ่นี่
เออ
เดี๋ยว ฟ้าววะนี่
บ่ฟ้าวจ้าบ่ฟ้าว
บ่จ้ะ
เออว่าฟ้าวอะอยากพักยังอะเก็บเอา
อืมเพิ่นนั่นกำลังสิเฮ็ดซุ้ม
ว้า แม่ปลูกบักแตงนำบ่ล่ะนี่
บ่แตงบ่มี
โอ้แตงบ่มี
แม่อันนี้ลูกอะไร
ฮะ
บักหยัง
บ่ทันได้ใหญ่
มักฟัก
ฟัก
มักฟัก ฟักหอม
ฟักกับน้ำนี่อันเดียวกันไหม บักฟักกับบักน้ำเต้าไหม
บ่ เอาน้ำเต้าคนละอย่าง
บ่
บักฟักกับบักฟักเนาะ
อันนี้หมักฟ้าเมื่อนี่
<laughs> อันนี้บักฟ้าพวง
พวง
อันนี้บักฟ้า
อันนี้หมักฟ้า
รู้จักอยู่อันนี้
ผักอีตัวแล้วก็ปลูกอยู่เนี่ย
ฝากอีตู้
ป้าดพี่น้องผักอีตัว ป้าด
จ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า